ครับ ตอนนี้ เรามาเล่นหมากรุกกันนะ เจอคุณซาซ่าเซโร่นะครับ จริงๆเราเคยเจอมาก่อนนะ ในในนี้แหละ ในแอปหมากรุกไทยขั้นเทพ ก็คือถ้าใครที่อยากจะมีโอกาสที่จะได้เล่นกับผมเนี่ย ว่าตรงๆนะ คุณควรจะมาเล่นที่หมากรุกไทยขั้นเทพ คุณจะได้เจอสุดยอดเซียนตัวเป็นๆนะ <laughs> อืม I take it ผมขึ้นมาโยงซ้ายนะครับ ตอนนี้ผมเป็นเอ่อ ม้าโยงซ้าย lover maybe why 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 ทำไมถึงชอบม้าโยงซ้าย เพราะว่า เพราะมันก็ดูสนุกดีนะครับ ผมคิดว่า คือผมชอบความสนุก เอาง่ายๆนะ นะ มันเกิดการปะทะที่รวดเร็วอะผมชอบ and okay, I about this one here อือฮึ ม้าเรามันยึดตรงนี้หมดเลยนะโอเค ทีนี้เนี่ยเราแทงโคนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะระเบิดละ ว้าว What's he doing? ผมมีไอเดียนะรูปนี้คือว่า <laughs> เขาให้เขากินแล้วผมก็ขึ้นไปโอเคถ้าผมแทงนี่ล่ะก็จะแปะนี่ ผมก็เลยเลือกที่จะแปะตัวนี้ก่อนเพราะเวลาผมแทงตัวนี้แล้วตัวนี้จะได้ขาดนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ผมชนะได้ โอ้ผมน่าจะบล็อกก่อนนะ ผมประมาทไปนิดนึงนะ โม้มากไปหน่อยนะ จริงๆผมควรจะค่อยๆล็อกคู่ต่อสู้ให้มันแน่นนะครับการที่ผมเดินอย่างนี้มันทำให้ มันชนะแหละแต่มันไม่แน่นนะครับมันอาจจะวุ่นวาย ซึ่งจริงๆเราถ้าเป็น pro player เราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ กินกิน เห็นไหมว่า สีสีสีแดงเขายังพอมีอะไรเล่นอยู่นะถ้านี่นี่กินแล้วเขาแทงริมมันก็ กระเจิดกระเจิง มันกระเจิง ผมอยากจะโชว์วิธีนะว่า เราจะทำไงให้มันแบบว่า เบียดมันจะเบียดให้มันเนียนๆนะ โอเค ครับเดินม้านี่นะครับ เนี่ยพยายามบล็อกอย่างเงี้ย แล้วมันจะแน่นพอมันแน่นเสร็จเนี่ย คู่ต่อสู้เขาแหกหมากไม่ได้เนี่ยมันจะชนะง่ายนะครับ อย่างเงี้ยดูนะถ้าเขาปล่อยให้เขาระเบิดมานะมันมันจะยากเนี่ยแต่ถ้าเราม้าไปบล็อกไว้ซะแล้วเนี่ย ยอมแลกไปตัวหนึ่งนะซึ่งปกติถ้าเราไม่ต้องแลกจะได้เปรียบมากกว่านี้ มันจะเห็นไหมมันจะเริ่มดูง่ายอยู่เหมือนกันนะ ได้มากินเข้าไปนะครับสบายๆนะเอาเม็ดไปล็อกไว้นะครับ ชิวๆนะครับ แล้วเราก็ไหลโคนเข้าไปชิวๆนะ โอเคเขาทำอะไรไม่ได้นะเรือลงก็มาไปบล็อกนะครับไม่มีอะไร ทีนี้ ลุกไป work ไหม ไม่แน่ใจนะครับอาจจะยังไม่ work นะครับผมว่าเอาโคนนี่ก่อน สไลด์เข้าไปก่อนนะครับว้าว เราได้หงายนะครับ แล้วจังหวะนี้เราม้าไปบังนะครับ เขามาที่มามั้ง ไม่มีประโยชน์นะครับเราเอาโคนไหลนะครับ เขาน่าจะเกรงหรือเปล่านะเล่นกับ GM นะครับ ใช่ เย้เกมนี้เราก็ฝ่าไปได้นะ เราน่าจะใกล้พันแปดแล้วก็จะไม่มีคู่เล่นอีกแล้วนะครับ
ถ้าเราจะพูดถึงทำเลที่อยู่อาศัยในกรุงเทพเนี่ยที่เกิดขึ้นมาใหม่
เมื่อกี้เราเล่นม้ายงซ้ายนะครับก็จริงๆก็เล่นได้นะเห็นไหมสนุกด้วยนะจริงไม่ว่าม้าซ้ายม้าขวาม้าเทียมม้ามังกรอะไรมันเล่นได้หมดนะแต่ว่ามันจะต้องเดินให้เป๊ะนะครับมันก็จะมีสูตรของมันที่แท้จริงอยู่ ซึ่งตรงนี้ผมกับอาจารย์หนูเทพเนี่ยคือในห่วงเวลาในตอนที่เราสมัยเรายังเด็กๆเราเคย work ด้วยกันนะตอนนั้นที่ว่าเราเด็กๆเนี่ยคือผมอายุประมาณ ยี่สิบถึงช่วงยี่สิบห้า ส่วนอาจารย์หนูเทพเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบห้าจนถึงสามสิบต้นๆ ช่วงนั้นในช่วงที่เรา work กันเยอะแล้วก็ได้ถอดมาแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ด้วยกันมันก็เลยแบบ ก็เลยก็เลยไปไวนะครับ โอเคไม่ match นะ match ไหม ลองเล่นเกมเร็วบ้าง match ไหม ผู้เรตติ้งเยอะนี่ไม่ดีนะเหงานะครับ โอ้ หรือคลิปนี้จะต้องหยุดตรงแค่นี้สั้นมากเลยนะ ลองลอง match ดูหน่อย โอเคลองดูที่ว่าเขาจะให้เราไป match กับใครนะ โอเค ไม่เจอนะ ลองเล่นเกมไวดูบ้างนะครับ โอ้ตอนนี้อะไรเนี่ยผมลองกดลองกดเล่นๆดูสิเฮ้ย สังเวียนพญานาคราช คือมันมันมันอะไรรางวัลชนะเลิศ ค่าสมัครพันห้าเรามีเรามีหมื่นอันนี้เรากดสิ เอ๊ะตอนกดได้ แต่มันไม่มีคนเล่นนะตอนนี้ระบบนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะลองไปลองถามดูนะ แต่ว่า เกมกระชับมิตรก่อนแล้วกันมีคนเล่นไหม โอเคมีนะครับ เซียนหมากลำน้ำ โอเค หวังว่าเขาจะเล่น หวังว่าจะไม่ออกโอเค ผมจะเล่นม้าซ้ายเดินหลังด้วยนะครับจริงๆม้าซ้ายเดินหลังได้นะครับ นี่คือปกติเราจะมีเราจะมีคำพูดว่าม้าซ้ายเนี่ยต้องเดินก่อนเท่านั้นถึงจะไม่เสียเปรียบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในความรู้ระดับขั้นสุดยอดเนี่ยไม่จริงนะครับ เดินได้นะครับ ถ้าถ้ายังเดินไม่ได้นี่แสดงว่าความรู้ยังไม่ขั้นสุดยอด แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขในการเดินที่ค่อนข้างมากนะครับ จะต้องเป๊ะแทบจะทุกตาซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จริงในระดับสมัยก่อนแหละที่ว่า เดินไม่ได้แต่จริงๆก็คือ ด้วยยุคนี้มี เอ ไอ ด้วยนะ มันก็ทำให้เรื่องที่ดูเป็นไปไม่ได้เป็นพอที่จะเป็นไปได้นะครับ อย่างจังหวะนี้มันเดินได้ละเพราะว่า เพราะว่าผมจะได้ความสูงมาชดเชย ความสูงยังไงผมได้นอกเนี่ยผมได้ไง ปกติเนี่ยถ้าขาวจะได้เปรียบขาวมันจะต้องปักลงมา ได้อย่างนั้นคือขาวได้เปรียบแต่เขาไม่ปักนะตามหลักเมื่อกี้เขาต้องหลบเรือแล้วผมก็จะได้อย่างนี้แล้วผมจะได้อย่างนี้แล้ว playable ไม่เสียเปรียบแต่อย่างเงี้ยกลายเป็นผมได้เปรียบชัดเจนเพราะเขาพลาดนะครับแต่จริงๆมันก็ ยังไม่ชนะกันหรอก เอ้ผมขึ้นโคนไปทำไมก็ไม่รู้นะ ดูไม่ได้อะไรนะ <laughs> เบลอนะครับเบลอเบลอ โอเคเพราะว่าอันนี้ไอเดียเขามีปักปักเบี้ยลงมาผมควรปักเบี้ยกันสกัดไว้ก่อนนะครับ สาเหตุที่หุบเรือนี้ make sense ละเพราะว่าเวลาเขาปูมาผมจะได้กิน แล้วไล่เม็ดนะครับ โอเค จริงๆผมต้องการที่จะซ้อนเรือนะแต่ว่า มันดูเป็นไปได้ยากมากนะครับในจังหวะแบบนี้ เราลองแบบนี้ดีกว่า ให้เขาแทงโคนเรา อันนี้เล่นแบบสมัยก่อนเลย โอเค โอเคไฟ อาจจะรู้สึกว่าแดงติดนะครับก็ติดจริงๆนั่นแหละ แต่ว่า มันก็พอได้อยู่นะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ เนี่ย ทุกท่านบอกพอได้ยังไงนะติดขนาดนี้ คือ ผมพูดไงดีอ่ะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะคือมันแย่แหละ คือมันไม่ใช่เออคือมันไม่แต่มันมันไม่ได้แบบว่าโอ้จะ จะจะแย่แบบย่ำแย่ขนาดกิน เนี่ยอย่างเงี้ยไหมเราก็จะได้แล้วเนี่ย เห็นไหม เพราะถ้าเขาผูกเนี่ยเราก็หงายแล้วเนี่ย สบายจะตายนะ โอเค โอ้เขาต่อเรือนะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ไอเดียที่ ฉลาดสักเท่าไหร่ในการทำแบบนั้น เพราะว่า เฮ้ย อ๋อ ผมไม่กินเรือ ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าผมกินก็ชนะง่ายไปนะแบบนี้ดีละ จะได้ใช้ฝีมือกันนะ เมื่อกี้เขาเขาน่าจะกดพลาดนะครับ ไม่เป็นไร ชิวๆ นี่ฮะ คือเนี่ยที่ผมมองคือมันผูกได้ครับ พอมันผูกได้เนี่ยมันก็ มันก็ไม่ work ไง แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยไล่ม้าอีก ม้าถอยก็เบี้ยขาดนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็น step เป็น domino effect นะครับ ม้าก็ต้องเข้ามา พอผมขุนขึ้นผูกแล้วอนาคตเรือจับก็จบแล้วนะครับ จบเอง เวลาโดนมันก็ตึกตึกตึกไล่เป็นโดมิโนนะครับ โอเคเขาเขาปล่อยจะกินเม็ดผมนะ ผมไม่แคร์นะ กินไปเลยนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ผมกินโคนคุณอยู่แล้ว คุณต้องกินโคนผมบ้าง เฮ้ย what จริงๆนะครับ ผมไม่ ผมไม่เข้าใจ ผม ผม defense แล้วกัน What is what are you doing ผมไม่ค่อย believe นะว่าแต้มนี้มันจะ work นะครับ ไล่ โอเค โอเค I don't care อืม ไล่นะครับ ไม่สนใจนะครับ มัน super solid อะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเรากินเอาไว้นี่ก็ก็หมดแล้วนะครับ ก็ชิวๆแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ แล้วเรามีโคนที่แบบว่าที่เขาไม่ยอมกินนั่นแหละกลับมากันลูกคาดนะครับ ฉะนั้นเนี่ย this is horrible for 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 white นะครับ ตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะเลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าชิวๆมากนะครับ What you gonna do? อืม
I was so sleepy that I couldn't keep my eyes open.
Stop wasting your money on.
ก็ ลองดูสักเกมดีกว่า ว่า จะเป็นยังไง มีเพื่อนเล่นไหม ผมอยากเล่นเกมเร็วบ้างนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่มีคนนะ เราวัยรุ่นใจร้อนด้วยนะเราไปแล้ว เจอณเดชน์นะครับว้า โอเคเกมนี้สนุกแน่นอน เรา ถ้าเรามีโอกาสได้ชนะอะไรสักอย่างก็ต่อคนที่หน้าตาดีกว่าเรา มันก็คงจะสะใจดีนะ <laughs> โอเคณเดชน์นี่เป็นดาราดังในยุคของผมเลยนะณเดชน์ญาญ่านะครับนี่คือแบบ โอเค I take it. What are you gonna What are you doing? What you gonna do? ไป ต้องตีณเดชน์หนักๆนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะไม่ยอมแพ้นะ เพราะว่า เขาหน้าตาดีกว่าเรานะ แล้วจะมาเอาชนะมาพวกเราอีกนะครับ หยอกเล่นนะครับ <laughs> อันนี้ขำๆนะครับอืม อันนี้เป็น opening นะเห็นไหมเขาหลบแล้วเห็นไหมเขาคงไม่เคยเจอ opening นี้มาก่อนนะคือคือผมชอบเล่นอะไรที่มันแบบเนี้ยมันสนุกดี ชิบะ โอเค นะรับรองได้ว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน นี่ เฮ้ย อืม ม้าซ้ายโคนเอ่อม้าซ้ายม้าข้างขุดนะ variation เป็นเอ่อเทคนิค พิเศษนะ นี่โอ้โหเนี่ย right man ใช่ไหม done the right job นะ แต้มนี้นี่ เบี้ยตัวนี้มันมาได้ทันเวลาพอดีนะยังกับรู้ใจนะไม่งั้นบุกไม่เข้านะครับ โอเค What is What are you doing, bro? Booker
You.
มากินได้เลย ก็โอเคนะโอ้เขาจะแทงนะ แต่ว่ามาเรากลับมาได้ ก็ยังไม่ชนะนะครับ ม้าซ้ายก็ไม่มันก็มีข้อเสียจริงแหละดูแล้ว <laughs> ว่าไปว่ามาดูนะฮะ เราแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะยังก็ยังเสมออยู่นะแต่ถ้าเราแพ้พลาดไปเนี่ยเราแพ้ได้นะครับ ก็ไม่แปลกที่มันจะไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับมันมันเล่นสำหรับการแบบวางแบบแปลกๆได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเออเล่นแล้วเราได้เปรียบอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมันเล่นแค่
หืม
ได้ความสนุกได้ความแปลกอะไรอย่างเงี้ยเออมันเราได้เสพอย่างนั้นมากกว่า ทีนี้ เราทำอะไรดี เรือนะเสริมโคนเป็นแทง ไอเดียสั้นๆง่ายๆสิ้นคิดดีนะผมชอบ อืม
หืม
อืม ณเดชน์เขาเดินดีนะเดินดีกว่าที่เราคิดนะ ถ้าเราไม่ตั้งใจเราอาจจะ แพ้ได้ แพ้ทั้งหน้าตาและฝีมือจะย่ำแย่มาก ลองดูเขาเดินอะไรนะ โอเคเขาเดินอะไรเดินขุนเต้นยั่วนะ เขาเดินขุนเต้นยั่วเป็นลิซ่าเลยนะครับหยอกเล่นนะ อะไรเนี่ย โอเค มาอย่างลูกค้า เดินขุนเต้นนะ อะไรอ่ะ
You?
ในที่สุดเราก็ หลอกณเดชน์ได้สำเร็จนะ เขาเป็นอะไรดีอ่ะ เราเป็นตัวโกงนะตัวโกงที่ชนะพระเอกอะ <laughs> มีไหมพวกตัวโกงที่มันแบบเก่งกว่าพระเอกอะมีไหม ถ้าเรามากินเรือไปเนี่ยเป็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเหวี่ยงม้าเข้ามา เรามากินโคนอีก เขาก็จะกินลุกเราก็จะติดแล้วก็ชักม้ากลับ ก็ตีโคตรมั่วเลย แต่เรากินมาเขาเลือกก่อนแต่ผมกินเรือก่อนผมเป็นคนโลภนะครับ แล้วมีคำถามนะคนโลภเป็นยังไงนะครับ คนโลภชนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะครับ อันนี้พูดเล่นนะครับ โอเค เนี่ยเขาติดม้าพอดีไหมเขาติดม้าแล้วเขาติดม้า โอ้โห ลุกอีก ก็ถือว่าเราได้เปรียบพอสมควร เฮ้ยแต่ทำไมมันดูน้อยจังผมคำนวณอะไรผิดพลาดเลยเปล่า อืม ถ้าเกิดเราเป็นต่อเรือสู้คนเบี้ยเหรอโอ้ก็ไม่ได้เยอะมากนะดูแล้ว เออยากเหมือนกันนะ <laughs> เป็นไร เราแบบเป็นคนอะไรนะชิวนะใจดีสู้เสือนะครับ แต่แน่นหงายครับ หงายเงิบหงายเงิบ โอเค อืม อือฮึ กินลุกกุนกินม้าตี ปิด ตีนี่จะชนะ ถ้าเลี้ยวมาตอนม้าอยู่นี่เราเราเรือตี ม้าปิดเรากินลอยเราชนะโอเค นี่นะเป็นวิธีสรุปหมากแบบสุดยอดเซียนนะครับ สรุปมาแบบม้วนเดียวจบนะครับณเดชน์เก่งนะเนี่ยคือเราเป็นต่อได้ชนะพอดีนะไม่ได้ว่าเหลือขนาดนั้นนะครับ เทพหมากหมื่นทัพปะทะกับอะไรเนี่ยเซียนหมากเหนือเทวะโอ้โห คือ คือเราดูไม่ออกเลยนะยศไหนมันใหญ่กว่ากัน <laughs> มันเวอร์ทั้งคู่เลย เรือกินม้าลูกดีไหมไม่ดีนะเพราะมันจะกลายเป็นว่าเรากินกินเราเหลือม้าเม็ดเราต้องกินอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นเอ่อเม็ดตรงกันสู้กับเรือเราสู้โคนเราก็ชนะพอดีนะครับ เรือชนะพอดี นี่เขาเรียกว่าพอดีคำนะครับ โอเคต่อ ง่ายๆเลยเห็นไหมอย่าไปคิดมากนะครับวิธีไล่เนี่ย เนี่ย ยาวไปไกลนะ อยู่ใกล้ก็ ตุย เดี๋ยวผมจะโชว์เทคนิคนะโคนนี่มันเก่งข้างหน้านะซึ่งตอนนี้เรากำลังอะไรเรากำลังปะทะกับจุดจุดแข็งของเขานะครับเราเนี่ยจะต้องปะทะกับจุดอ่อนจุดอ่อนคืออะไรด้านหลัง
You.
นะครับโอ้โห คือมันน่าเกลียดมากเลยคือเรือกินมันชนะเลยคืออย่างนี้ผมอยากสาธิตการไล่ผมจะไม่กิน
You.
อะไรเนี่ย ผมผมอยากสาธิตการไล่นะผมอยากจะแบบว่า นี่นี่นี่สาธิตการไล่ แล้วก็ตี
You.
อ่าเห็นไหมขั้นแรกนะเข้าข้างหลังก่อนส่วนเราเนี่ยเข้าข้างๆข้างหลังคนก็น้อยปิดใช่ไหมเราก็อยู่ข้างหลังเนี่ยดูนะเทคนิคมันง่ายมากนะครับ คือโจมตีจุดอ่อนอย่าไปปะทะจุดแข็งเขา ก็จะได้กินแล้วครับเห็นไหม
You.
ทีนี้ต้องนับสิบหกนะเราจะมาตกม้าตายตรงนี้หรือเปล่า โอเค ดักแล้ว
You.
น่าจะชิวๆนะ
You.
โอเคตกตาแปดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเทคนิคง่ายมากเลยนะ ทำให้ตกตาแปด แล้วเดี๋ยวเราก็อ่าโอเค เอานะเฮ้ยเดี๋ยวนึงนะ นี่กัน สามจึ๊กสี่จึ๊กสิบห้าโอเคเราก็จึ๊กนะ อ่าโอเค
Yes, done.
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจคุณหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะส่วนท่านใดที่สนใจและอยากอุดหนุนช่องเราเป็นกำลังใจก็หรืออยากศึกษาหาความรู้ด้วยก็มีหนังสือของผมนะครับเป็นม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางเล่มหนึ่งกับเล่มสองแล้วก็มี ซึ่งราคาห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทสำหรับเล่มหนึ่งและห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับเล่มสองก็เป็นท่าไม้ตายแล้วก็มีคอร์สเรียนนะม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าซ้าย นะครับโอเคครับสวัสดีครับ